แล้ววันนี้ได้แบบว่ามามองอีกมุมนึงมันสามารถส่งพลัง
เออ
ให้กับคนได้มากมายขนาดนี้ก็ดีใจมากครับ
อ๋อยังไม่เปิด ยังไม่ได้เปิดเลยนะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ก็ จริงๆผมไม่ค่อยได้รับรางวัลนะครับรางวัลถือว่าเป็นรางวัลแรกด้วยที่ได้มารับก็ต้องให้พี่ๆสอนผมก่อนผมยังไม่แน่ใจว่าต้องถืออย่างนี้หรือถืออย่างนี้
เย้
หรืออย่างนี้หรือยังไง
ไม่เอา ไม่หัว
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ นั่นแหละครับก็จริงๆต้องขอบคุณทาง How Magazine มากๆครับแล้วและที่สำคัญที่สุดต้องขอบคุณทีมงาน
ต้อง
Be On Cloud ทุกคนที่มีความตั้งใจมีความ
จะไปบอกจุดเพลง
มุ่งมั่นในการจะสร้างงานที่ดี
ไอ้นั่นยังเปิดไม่ได้ไง
และที่สำคัญที่สุดผมต้องขอบคุณ แฟนๆทุกคนคนดูทุกคนตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ไม่ว่าจะเป็น KinnPorsche แมนสรวงหรือว่างานต่อๆไปที่ทุกคนกำลังรออยู่ผมว่าส่วนที่สำคัญที่สุดของการได้รับรางวัลอะไรก็ตามบนโลกคือการ
ปิดไปเลยค่ะ ข้างในอ่ะ
give and take ความรู้สึกดีๆซึ่งกันและกันและในฐานะ influencer influential people ถูกไหมครับมันคือการที่เราส่ง แรงบันดาลใจให้คนดังนั้นคนที่รับแรงบันดาลใจจากเราต้องขอบคุณเขาเหมือนกันที่เขาก็เป็นแรงบันดาลใจที่ส่งกลับมาให้เรา
อืมครับ
ใช่
ขอบคุณมากๆเลยครับ
อืม ก็
ตื่นเต้นครับไม่เคยแบบมารับรางวัลแบบนี้มาก่อนเลย
จริงเหรอ
แบบอยู่ในวงการมานานมากแล้วก็แบบว่าไม่คิดไม่ฝันว่าจะเป็นเราที่ได้รางวัล
ไม่มา
อะไรแบบนี้ก็
จริงเหรอผมไม่อยากเชื่อเลยพี่ว่า
ขอบคุณมากๆนะ
ไม่เคยเจอผมได้รางวัลอะไร
ถือไม่เป็นจริงๆนะครับ
อะไรนะ
แนะนำได้นะ
ใช่
ยังไม่
เพราะปกติคือมันเป็นรางวัลที่แบบว่าให้สำหรับเราแต่นี่
เดี๋ยวต้อง
เออ
คือแบบเป็นเราที่มีอิทธิพลกับคนอื่นๆอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกครับว่าแบบคือตอนที่ทำงานคือมันก็แบบ
อืม
มันแค่ตั้งใจแล้วก็
อืม
อยู่ในมุมเล็กๆแล้วเราก็ไม่ได้คิดว่าแบบเราจะ ส่งอะไรให้ใครได้มากขนาดนั้นเงี้ยแต่พอวันนี้มันแบบว่า
อืม
ได้รางวัลนี้มามันเหมือนแบบ
เดี๋ยวก่อนนี้เสกเข้ารางวัลออกแล้วไปทำต่อใช่ไหม
เป็นเครื่องที่บอกเราว่าแบบเอ้ย
เออใช่ให้เขาเอารางวัลออก
มัน เราสามารถส่งพลังดีๆให้ถึงกับคนอื่นๆได้เหมือนกันอะไรเงี้ยครับก็ดีใจมากแล้วก็
อืม
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณพี่ๆสื่อขอบคุณทีมงานขอบคุณแฟนๆที่แบบว่าทำให้พวกเราได้มาถึงวันนี้อะไรเงี้ย
อืม อืม
อืม
ถ้าให้ยกตัวอย่างว่าแบบสิ่งที่เขาบอกว่าเราทำให้เขามีความสุขหรือเรามีเขาเรียกว่าอะไรเป็นอิทธิพลต่อเขามันเป็นเรื่องอะไรบ้าง
อย่างล่าสุดมีคน
โอ้
<chuckles>
เยอะมากครับเยอะมากเยอะมาก
เออ
ต้องบอกว่าชีวิตนี้เป็นบุญมากที่แบบมีคนมาบอกรักทุกเดือนเดือนละหลายๆ
ได้
เออ
ร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากจะส่งกลับแต่หาที่อยู่กลับไปไม่ถูก
อืม เยอะเกิน
แต่ก็บอกรักผ่านอันนี้นะครับ
เอ
บอก
อ
พร้อมที่อยู่
อ่ะ อวย อวยพรไหม
อ่ะ
ครับ
อวยพรไหม อวยพรหน่อยครับ
ครับก็จริงๆคือพอมาในยุคนี้โซเชียลมันโตขึ้นมาครับ คือหนังสือมันก็แบบ
ไม่มี
มีความสั่นคลอนอ่ะแต่ก็ How เป็นหนังสือที่ให้แรงบันดาลใจแล้วก็ให้สิ่งดีๆกับผู้คนมาตลอดครับก็ วันนี้ก็เป็นปีที่11แล้วก็ขอให้อยู่คู่คนไทยไปเรื่อยๆแล้วก็เติบโตแล้วเบ่งบานแล้วก็ส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคนต่อไปเรื่อยๆครับ
ก็ขอให้ฮาวอยู่กับ วงการสื่อ แล้วก็สร้างสรรค์ผลงานดีๆถ่ายทอดเรื่องราวดีๆให้กับคนรักสารทุกคนเลยนะครับได้ในวงกว้างมากที่สุดไปเรื่อยๆแล้วที่สำคัญก็คือขอให้ฮาวแข็งแรงในการถ่ายทอด energy ที่ดีเหล่านี้กับคนดูต่อไปครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับ
ครับ
อ่าอ่ะ
โดนแรงไม่ได้นะแตกนะ
โอเค
ดีใจดีใจ
ขอรางวัล
ขอบคุณครับ
เอารางวัลเก็บก่อนรางวัลก่อน
เรารับรางวัลไหม โอเคครับ อ่ะ
เอาถามต่อ
ถามต่อครับ
แต่ที่เก่งมากไม่รู้ถือยังไงกันแน่
เออ
จริง
<laughs> ได้แล้วลูกได้แล้วจ้าเก่งแล้วจ้า
ทีนี้มาในเรื่อง gossip ของเธอแล้ว
อ่ะมาเรื่อง เข้าประเด็นเลยไหม
ที่มีคนทักเราที่สนามบินเรื่องแบบว่าอ้วนขึ้นหรือเปล่าน้ำหนักขึ้นกี่โลอะไรอย่างเงี้ย
อืม เรา
<laughs> โปเหรออ๋อโปเองแหละ ก็จริงๆแล้วโปก็เหมือนแบบ อยากจะแนะนำเขา ไปแบบทางอ้อม
อืม
ว่าแบบว่าคือก็เข้าใจจุดประสงค์เขาว่าเขาหวังดีแหละแต่เราแค่อยากจะบอกเขาว่าบางคนเขาอาจจะไม่มั่นใจนะแต่เรา enjoy eating อยู่แล้วอ่ะเราก็ไม่ค่อยสนใจว่าอ้วนหรือผอมอะไรเงี้ยถ้าเกิดมันไม่ได้ทำงานอะไรเงี้ยครับแต่เราก็แค่แบบบอกเขาไปว่าแบบเฮ้ยแบบ เลี่ยงการถามงี้ดีกว่าอะไร
อา
อืม
เขาคือโปก็ไม่รู้นะคือมันเป็นจังหวะเดินแล้วเราเลย
อา
ผ่านไป
แบบ ใช่ผ่านไปคือก็เห็นแววตาเขาว่าเขาแบบคิดถึงเรามากอะไรเงี้ย
ได้ยิน
อืม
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 แต่แฟนคลับหลายคนก็คือไม่โอเคที่แบบว่าเขามาถามคำถามแบบนั้นกับเราเลยบอกไม่น่าถามเลย
มัน ก็มาทักเราแบบนี้
พอแบบทำร้ายจิตใจเราหรือเปล่าอะไรอย่าง
อ๋อไม่เลยครับโปเป็นคน Enjoy Eating มาก
เออ
โป happy ครับถ้าเกิดว่ากินแล้วไม่อ้วนนี่คือแบบว่า
อืม
ต้องกลับไปเช็คยอดเงินแล้วโอ้โหเสียเงินไปเยอะเราต้องน้ำหนักขึ้นหน่อย
จังหวะนั้นที่บอกเขาเขาว่าไงอะครับโป
<chuckles>
อันนั้นไม่ทันมองนะ
เออ
อืม
แต่ถ้าทำให้รู้สึกแย่ก็ขอโทษนะแต่ว่า
เออ
ก็ส่งพลังใจดีๆกลับไป
เออ
อืม
ไม่โปเจออย่างนี้บ่อยปะ
แต่ตอนนั้น โบก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายแค่แบบว่าเออแค่อยากจะบอกเขาแค่นั้นเอออย่าทักกันแบบ
อย่ามาทักกันแบบนี้
ใช่ๆๆคือโปว่าแบบ โปว่ามันเป็นเรื่องความชอบ ความชอบส่วนตัวมันเหมือนแบบทุกๆคนก็มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นอะไรเงี้ยแล้วโปก็อยากให้เขาแบบว่า
อืม อืม
ทุกสิ่งสวยงามหมด
อา
ไม่ว่าจะรูปร่างแบบไหนหน้าตาแบบไหน
ได้แบบไหน
แต่วันนี้ก็หล่อมากเลยนะคะ
เออ
โอ้ต้องขอบคุณช่างหน้าช่างผม
อ๋อ
ขอบคุณชุด Dior ด้วยครับ
เออ แต่ ครั้งแรกป่ะที่โดนแบบเนี้ยครั้ง
ผมรัก Dior ครับ
พี่มาย
แรกไหม หรือว่าเคย
โดนแอบถ่ายทานอาหารอันนี้เห็นว่าจะดำเนินคดีด้วย
เออ
อ๋อจริงๆก็คือเรื่องการดำเนินคดีก็ต้องเป็นฝากให้ทางทีมกองปราบเนี่ยข้างๆผม
เออ
โดนอีกแล้วนะครับแต่ว่าที่สำคัญก็คือจริงๆคือการแอบถ่ายเป็นเรื่องที่แบบคือจริงๆแหละเราทำงานในวงการบันเทิงเนาะ
อืม
เราก็ได้เจอคนเนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่ดีเราก็ได้แลกเปลี่ยนความรู้สึกดีๆกันแหละแต่ว่าในหลายๆครั้งแบบวันนั้นเนี่ยผมอาจจะบอก
ถูกไหมมันเป็นเราไปทำกิจกรรมส่วนตัวด้วยแบบทานอาหารกับเพื่อนๆอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ใช่ครับก็จริงๆก็อาจบางครั้งผมก็อาจจะไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยในเชิง
อา
อืม
ว่าผมอาจจะคือด้วยความแสงเสริงมืดอะไรอย่างเราก็ชิลๆจริงๆเราเป็นคนชิลมากอย่างเงี้ย ก็หลายๆอย่างอาจจะยังไม่พร้อมอาจจะอยากหล่อในสายตาพี่ๆบ้าง
เดี๋ยวต้องขอเวลาไปแต่งหน้าทำผมก่อน
อ๋อ
แต่เหมือนเรา
<laughs>
ว่านั้นอ่ะเราบอกเขาไปแล้วด้วยว่าเออไม่สะดวกให้ถ่ายใช่ไหมเพราะเขามาขอ
ครับ ใช่ๆวันนั้นจริงๆน่าจะเป็น คุณพี่คนหนึ่งเนี่ยเขามาขอถ่ายแล้วก็บอกเฮ้ยขออนุญาตนะครับวันนี้ไม่สะดวกถ่ายนิดหนึ่งอะไรอย่างงี้ครับ
อืม
แต่เขาก็เลยแอบถ่ายเราไปเลย
ครับประมาณนั้น
เออแล้วก็ตัดสินใจดำเนินคดีเลย
ก็จริงๆฝากทางทีมว่าไงครับ
คิดว่าไง
แต่ก็ประมาณนั้นนะครับคือจริงๆแล้วผมว่าเรื่องพื้นที่ของความเป็นส่วนตัวเนี่ยคือเราอาจจะขอนิดหนึ่งเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องธรรมชาติที่ทุกคนก็อยากมีพื้นที่ที่ปล่อยชิลๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรามี
อืม
เวลาส่วนตัวของเราเนาะ
พื้นที่ของเรา ใช่ครับมันเป็นการที่เราได้อิ่มเอมความสุขแล้วก็เอา energy ต่างๆนานาเนี่ยมาสร้างงานต่อไป
อย่างสำหรับไมค์ก็เคยโดนอะไรแบบหลายเคสแล้วแบบ fake news บ่อยอะไรบ้างคะ
บ่อย
อ๋อ ก็ถ้าเมื่อก่อน เอาจริงๆผมไม่ค่อยได้อ่าน การจะเป็นทีม
อ่านจดหมายน้อยหรือเปล่า
เอาแค่อ่านจดหมายน้อยก็ที่เป็น positive energy ก็เยอะ
ไม่มีเวลา แล้ว
เออ
มากๆแล้วเยอะจริงๆนะครับบางทีมาเดือนนึงแบบ โอ้ไม่เคยนับแต่เยอะมากผมนั่งอ่าน2วันครั้งมีครั้งมีเดือนหนึ่งอ่าน2วันจนหมดจนผมแบบโอ้เยอะมากแต่มันเป็นความรู้สึกดีๆสัก
อืม อืม
99% ซึ่งจริงๆแล้ว การที่เราเจอ negative energy ในโซเชียลมีเดียเราก็เลยไม่ค่อยมีเวลาไปอ่านไปเสพแต่ในเคสแบบเนี้ยผมแค่รู้สึกว่าเออจริงๆแล้วก็อาจจะขอพื้นที่ส่วนตัวนิดนึงเราจะได้มีพื้นที่ในการ
อืม
ชาร์จแบต
ชาร์จแบตแล้วก็สร้างงานเพราะว่าจริงๆจุดมุ่งหมายในการทำงานของผมคือเราต้องการให้ทุกคนมีความสุขกับงานอยู่แล้วไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะโปด้วยแล้วก็ Be On Cloud
แต่เห็นว่ามีหลายรายแล้วที่ค่ายแบบเก็บหลักฐานไว้จะดำเนินคดี
จริงๆผมว่าอาจจะไม่ใช่แค่ผมคนเดียวอาจจะเป็น น้องๆคนอื่นในทีมหรือน้องๆพี่ๆคนอื่นในวงการบันเทิงนะครับซึ่งจริงๆแล้วถ้ามันสามารถทำให้ทุกอย่างมันมีพื้นที่ที่เหมาะสมเนี่ยผมว่าทุกอย่างมันยิ่งจะ enjoy ร่วมกันได้ง่ายขึ้นดีขึ้น
ครับ
ครับ
เดี๋
อืม
ยววันหลังต้องแต่งหน้าทำผม
ตลอดงี้
แล้วเดี๋ยว
หล่อตลอด
ต้องเรียกด้วยนะจะได้โพสให้
อ๋อ
เอ
<laughs> คือยังไง
อแบบ อย่าแอบถ่ายเลยขอกันดีๆอะไรอย่างเงี้ย
ขอกันดีๆ เออ
ได้
เออ
แอปเลยเหรอ
เข้าแอปเลยเหรอ
ห้าเลยห้าแอป
แต่งให้แต่แต่งรูปให้
แต่งเลยบีบทุกอย่าง
แต่งรูปให้
อืม
สะกิดวันหลังเดี๋ยวโพสให้ด้วย
เอา เออ
แต่จริงๆเราเจอบ่อยไหมครับมายกับเคสแบบนี้ที่แบบว่าเออมาแอบถ่ายแล้วมารู้ทีหลังว่ามีคนมาแอบคอยแอบถ่ายเราอยู่
เออเรา
คือมารู้ช่วงหลังว่าเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วผมเข้าใจพี่ๆน้องๆเขานะครับว่าบางทีอยากได้
อืม
moment ไปอวดเพื่อนบ้างหรือว่า moment ว่าเอ้ยจริงๆแล้วเจอเราอะไรเงี้ย
เออ
อะฮะ
เราก็ยินดีดีใจที่แบบแต่ว่าถ้ากรณีที่ว่าเราเจอแล้วเรา
เราขอร้องแล้ว
ขอความร่วมมือใช่ครับหรือว่าบางทีที่แบบว่าบางที่มันอาจจะเป็นที่ที่แบบมันไม่เหมาะ
อืม
อา
ไม่เหมาะที่นี่หมายถึงว่ามันมืดมาก
อืม มันมืด
แบบเนี้ย
อา
แสงตกหน้ามากๆแล้วถ่าย
อา
เออ
เราก็นิดนึง
เออแล้วหรือบางทีอาจจะมีบุคคลอื่นด้วยที่
เออ
ใช่จริงๆจริงๆคงไม่ใช่แค่ผมคนเดียวที่
แบบว่าเออ
แอบถ่าย
อย่างทุกวันเนี้ยใช้ชีวิตกันระวังตัวแค่ไหนอะในการที่แบบใช้ชีวิตในที่สาธารณะหรืออะไรพวกเนี้ยระวังตัวกันมากแค่ไหนอะไรเงี้ยอืม
เออ
จริงๆก็กล้าหน้าสดครับแต่ว่า
อ่า
ก็อาจจะแบบพอหน้าสดผมก็ไม่ค่อยได้
อ่า
เออ
เริ่มมีวัยวุฒิแล้วผมเริ่มมีวัยวุฒิ
<laughs> วัยวุฒิ
อ๋อ ต้องแมสต้องแว่นดำอะไรปกไว้หน่อยไม่ต้องขนาดนั้นหรอก
เออต้องไหม ไม่ต้องใช่ไหม
ไม่ต้องถึงขั้นปกปิดตัวเอง
จ้ะ ไม่ได้แบบเออ
ไม่ต้องขนาดบางก็มีมุมหล่ออยู่นิดนึง
<chuckles> อ๋อ มุมไหนจ๊ะมุมไหนจ๊ะ
ไหนๆขอโพสหน่อย
มุมไหนโพสหน่อยมุมไหนมุมไหนอ๋อนี่เหรอ
ไม่ใช่
<laughs>
เมื่อกี้ไม่ได้เก๊กนะฮะเมื่อกี้ธรรมชาติ
เออ
อย่าเข้าใจผิดว่าการแอบถ่ายคืออย่างนี้บางทีการแอบถ่ายมันเป็นจังหวะเราเหม่อบ้างเป็นจังหวะเรา
อ๋อมันก็จะดู
โอ้ กำลังเดี๋ยวผมแอบถ่ายพี่ตอนกินข้าวไหม
กำลังอ้าปากเงี้ย
ไม่แต่จริงๆครับบางทีเรากินข้าวอยู่แล้ว
ก็กินทีละเม็ดนะคนเนี้ย
มันเหวอเหวออะไรอย่างเงี้ย
เออหรือว่าแบบว่
เออ
เขินนิดนึง
า every day everywhere is runway ก็คือแบบ
อ่า
อ๋อ
จะได้เวลาโดนแอบถ่ายจะได้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยยังโดนอยู่
จะ มันได้ตลอดเออ
ล้อเล่นล้อเล่น
แต่มันสามารถ <chuckles>
หยอกกันครับแต่ยังไงก็ขอความร่วมมือพี่ๆน้องๆ
เออลำบาก
เออ
อยากจะแบบอยากจะดุบ้างไหมคะอยากจะแบบดุแบบเออไหนขอแล้วเตือนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออคือมันเป็นความรักแหละแต่มันเป็นรักที่แบบมากไปอะไรอย่างเงี้ยบางอย่าง
ใส่
ผมไม่ได้โทษคนที่รักหรือไม่รักถูกไหมครับเพราะเราไม่รู้ว่าจริงๆว่า
เอออืม อืม
พี่น้องคนนั้นคือใครแต่ว่าจริงๆแล้ว มันเป็นมุมที่ว่าถ้าอยากให้แบบ พื้นที่
ขอบ้าง
มากกว่า
เจอกันตามงาน
จริงๆพื้นที่ <coughs> ในสาธารณะถ้าเจอกันก็บอกผมเป็นคนใจดีจะตาย
อา
เออ
ไม่ใช่ดุขนาด
จริงหรือเปล่าโปจริงไหมเขาใจดีจริงไหม
จริงไหม
ไม่ดู
อา
พอแค่อ่ะสมมติว่าแบบทำหน้าปกติแล้วแบบเดินอยู่
อา อา อา
เออ
แล้วพอเรียกแล้วเขาทุกครั้งก็จะหันมายิ้มยิ้มหวานแล้วใจละลาย
อืม
เออ
บอกแล้วว่า อย่าแอบถ่ายต้องขอต้องเข้าไปทักกัน
เขา ต้องขอเขาเออ
เออมีวิธีไหม
ไม่น่าจะไม่ work
อ
เออ
อ๋
า
มันต้องมีแบบพื้นที่เล็กๆให้ชาร์จแบต
อ
อา
อืม
แล้วก็ออกไปเจอกัน
อืม
แล้ว
เออ
ก็
จริงๆเคยมีรูปที่แบบใครลงแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่หล่อเลยลงได้ยังไงอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่ผ่าน
ผมเป็นสายที่แบบว่าจริงๆแล้วผม ถ้าว่างผมชอบออกกำลังกายแล้วผมออกหนัก
อืม
เบิ้งอะไรเงี้ยใส่หมวกบางทีมันก็แบบกระเซาะกระเซิง ในชีวิตพื้นที่ธรรมดาเราอยากใช้ชีวิตให้มันธรรมชาติง่ายที่สุดไปในที่ที่แบบตลาดนัดหรือทุกอย่างอะไรที่มัน
มิ อืม
basic ที่สุด มันจะได้เห็นอีกมุมหนึ่งของการทำงานบางทีเราอยู่ในภาพที่เป็นกล้องตลอดบางทีมันก็อาจจะทำให้แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เป็นธรรมชาติในหลายๆครั้งอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นการใช้ชีวิตง่ายๆที่สุดก็เป็นคำตอบดังนั้นพอมันเห็นปุ๊บก็อาจจะเขินนิดนึง
อ๋อ อืม
เนาะโอเค
เราดูเขิน
ยังมีคนตามพวกตารางงานอะไรอยู่ไหมคะ
ของผมไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้ว
โอมีไหม
ผมหมอ ก็มีบ้างเพราะว่าบางทีเขาแบบว่าไม่เจอกันนานแล้วคิดถึง แต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าแบบ เข้ามาทักเข้ามาคุยกัน
โอเคนะ
โอเค
โอเคนะ
คุยได้เราใจดีเอาได้ว่าไงนะ
อ่า อ่า
โอเค
ม่วนจอยค่ะม่วนจอย
เอาม่วนจอย
ม่วนจอย
ปล่อยอันนั้นแล้วปล่อยแบบเป็นธีมปล่อย line up อะไร
ใช่ครับ
อืม
ก็ชวนทุกคนครับที่กำลังดูอยู่มาจริงๆแล้วมันสนุกแน่นอนเพราะว่าจริงๆแม้ line up หรือว่ากิจกรรมต่างๆที่ทาง Be On Cloud คิดเนี่ยเพื่อเซิร์ฟความสุขร่วมกันเป็นการขอบคุณในทางหนึ่งกับแฟนๆทุกคนที่ติดตาม Be On Cloud มาตลอด 2561 2023 เนี่ยครับ ซึ่งจริงๆแล้ว line up ก็เป็นศิลปินหลากหลายให้เหมาะกับธีมงานเพราะงานเรามีความม่วนจอยความสนุกมีความแบบ มีความแบบ
<laughs>
มีความแบบ
เราม่วนแล้วตอนนี้
ก็มีความสนุกมีความแบบ
มันซื่นแล้วหนึ่ง
อะไรที่มันเป็นกระแสตอนนี้อะไรที่ทำให้ทุกคนอยากจะดิ้นอยากสนุก Be On Cloud ก็พยายามหา
อืม
แต่
ธีมคล้ายๆงานวัดอะไรอย่างเงี้ย
โอ
ได้
โอ
ประมาณนั้น
้
แต่ต้องบอกว่าในงานมีที่นอนด้วยนะ
้
เอาเหรอ
ใช่ครับ
ทำไมอ่ะ
จริง
จริงเขามี
เราจะจัดข้ามวัน ข้ามคืน
ให้หลับ
sleep area
เหรอ
ให้
อ่ะสมมุติแบบสมมติอยู่ในงานใช่ไหมเต้นเต้นแล้วเหนื่อยไว้เหนื่อยแบบ
เออ
นอนได้เลย
อารมณ์แบบเราดื่มน้ำแก้งควยไปเยอะ
อ่
อ่า
สลืมสลืมสลือไปงีบ
าเราแก้ควย
เออ
ซะหน่อยพอตื่นมันจะได้แบบโอ้โหมัน
เออ
ต่อ
เต็ม
โยกโยก
ได้มันต่อได้
กำลัง
ได้ใหม่
เออ
นี่งานเดินข้ามวันข้ามคืน
ม่วนซื่นม่วนซื่น
แล้วอยู่กันได้ทั้งคืน
เลยเหรอ
อ๋อ
ได้
อืม
ตื่นมายังเจอกันอยู่ใช่ไหม
ตื่นมายังเจอกันอยู่แต่ว่าตาอาจสลืมสลือนิดหน่อย
ตาจะแบบ อืมตาปรือ
อันนี้งานทั้งหมดแสดงว่าปีใหม่อะไรพวกนี้ก็คือต่อจากนี้ไปเราจะเจอแฟนๆตลอดจะไม่ไปเที่ยวกันเองแล้ว
<laughs>
หมด
ก็คือโปว่ามันเหมือนเป็นการ
ตัดไปแล้ว เอาเรื่องนี้แล้ว
wrap up ความสุขทั้งปี
10 นาที
แล้วมาเจอกันว่าแบบ
อืม
อย่าให้
คือโปว่า ในสายเลือดของความเป็นไทยเนี่ย ทุกคนจะมีความโจ๊ะทุกคนจะมีความแบบสนุกสนานกันอยู่ในตัว แล้วพอทุกคนมาจอยมารวมกันอย่าง
อืม
line up ที่เพิ่งปล่อย
อืม
เขาก็จะเป็นนักร้อง
อุ้ย
นักแบบ entertainer ที่แบบว่ามีความโจ๊ะมีความสนุกกันอยู่ในตัวคิดว่ามันน่าจะเป็นงานที่ครึกครื้นมากๆ
อ่า
อืม
แล้วแต่ที่เด็ดกว่านั้นคือพวกเราอ่ะก็จะมีคอสเพย์แต่งเข้าไปนี่อย่างพี่ไมค์ก็เป็นกระสือ
โอ้
โอ้
ฮะ
เดี๋ยว
จริง
เขาจะลอยมาแล้วก็แบบเป็นไฟเขียวเลย
พี่หนุ่ม spoil เลย
มันมีความม่วน
อืม
หรอ
จอยแบบม่วนจอยแบบงานวัด
เออ
ได้
ที่ตอนวันครั้งแรกที่ผมได้ยินว่าเฮ้ยม่วนจอยผมก็เลยหันไปบอกทีมงานเฮ้ย
อ๋อ
พี่เคยไปแบบภูเขาทองไหมหรืองานกาชาดต่างจังหวัด
เออ
เออ
ผม
ใช่
ต่างจังหวัดผมก็จะเห็นแบบ
กระสือ
เมียงู
เมียงูเออกระสือ
ใช่
อ่า
กระหังอะไร
สาวน้อยกับน้ำอะไรประมาณ
กระหัง
เรา
นั้นเหรอ
เออ
โปจะเป็นไรเราโปจะเป็นอะไร
งูยักษ์อะไรอย่างงี้
โปยังคิดอยู่เลย
ปอเป็นอะไรลูก
เขาเป็นกระสือเขาเป็นกระหังไงเข้ากัน
กระหังเลยเหรอ
เออ
เออคู่กัน
โปอาจจะเป็นแบบว่า เฮ้ย
เป็น
เป็นเปรตนะ
เป็นไรครับ
เป็นเปรตอ่ะ
อ๋อ
ตัวแบบสูงๆจะได้เห็นกันทุกคนไง
สูงสูงเออ
จะได้แบบ
อืม
โอ
เดิน
ไป
เคนะ
เดินเดินเดิน
โน่นแล้ว อ่ะ
อารมณ์แบบคอสเพย์ให้ทุกคนมา
เออ
enjoy กัน
อ่ะ
ม่วนจอยคืองานแบบปาร์ตี้ปี
ม่วนจอย
อ่า
ใหม่ของบริษัท Be On Cloud ก็มาจอยกันนะครับทุกคน
อ่า
โอเค
ไว้รอการเป็นผีอะไรจ๊ะคุณจอยเป็นผีอะไร
จะรออะไรล่ะ
เชิญ
โอเคขอบคุณครับ